ใช้แอปอะไรลืมไปแล้ววะ อืมแอปอะไรวะ จำไม่ค่อยได้ จำอะไรได้บ้างวะเนี่ยเรา เล่นเกม แจ่งกับพี่เซฟไหม เดี๋ยวหัวร้อนพอดี เดลไม่มีอะไรซ้อมเรียกชื่อแฟนฮะ หา ไลฟ์ในไอจีดีแล้วเดี๋ยวไอจีเงียบใช่ใช่ พี่เดลขอร้องต้องไปทำบุญวันไหนถึงเห็นเม้นหนูเห็นแล้วครับ แคทเกมลงอ่ะเดลเออต้องไปซื้อคอมใหม่แล้วอ่ะเดล เธอทำคิดนั่งเล่นหมากเก็บเราก็จะดู <laughs> เกิน สวัสดีแปลหนังสือแล้วนะบ๊ายบายครับบอกฝันดีหน่อยฝันดีนะ Delljws ข้างหลังคือชื่ออะไรคือชื่อนามสกุลเอ้ยคือคือนามสกุลเดลใช่ใช่ รีวิวเอกที่เรียนครับเออเขียนโปรแกรมเยอะมากครับ เออเดลไม่เห็นเมนชั่นเลยหมดบุญแล้ว ทำ reaction reaction เพลงเหรอ เออ reaction เพลงก็ได้นะ เออเออใช่ reaction ก็ได้นี่หว่า เออน่าสนใจแฮะ เพราะเดลฟังเพลงเกาหลีเยอะอยู่แล้วอะ Cast Animal Crossing โอ้ไอเดียมาเต็มไอเดียมาเต็ม โอ้ไอเดียเต็มสมองแล้วเนี่ย React เพลง K-pop อืม จะร้องความรู้สึกโดนอ่านเม้นต์แบบนี้เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ชื่อเดลได้แต่ใดมาครับ ได้มา ไม่รู้ว่าพ่อเป็นคนตั้งให้ พี่เดลชื่อจริงชื่ออะไรชื่อกาซิเดตครับ เอ่อ Facts about me ร้องเพลงชิปกับเดล <laughs> ก็แย่แล้ว พี่เดลอ๋อ จดก่อนไหมจำได้จำได้ ตอนนี้น้องดูพี่เดลพร้อมกับการ์ตูน เหรอ สาธุเห็นหนูเถอะ ประเดิมคลิปแรกแกล้งโดมก่อนเลย สนใจเรียก ก็อตเซเว่น ได้ได้ได้เดี๋ยวลองดู คลิปสไตล์การแต่งตัว ทำสิคลิปสไตล์การแต่งตัวเดี๋ยวมันเท่เกินนะดิ เดี๋ยวอ่านเป็นจะตั้งใจอ่านหนังสืองั้นไปอ่านหนังสือเลยนะ ห้าสิบเรื่องเกี่ยวกับตัวเดียวที่ไม่มีใครรู้ รีวิวยี่ห้อน้ำเปล่า <laughs> ซับขึ้นอีก ใช่เหรอ อุ้ยสองจุดสามเค แล้วอ่ะเป็นไปได้อะเป็นไปได้ ยิ้มหวานหน่อย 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 น้ำหอมที่เคยใช้มุกเสี่ยวให้ฟังหน่อย หมุมุกเสี่ยวเดี๋ยวไม่ค่อยรู้เลยแฮะ
너의 말투 표정 하나까지 담아갈게.
เมื่อไหร่แกจะเห็น ไม่เห็นขอโทษครับ อ่า ลงร้องเพลงกับพี่ต้า คนสับเยอะกว่าตังหนูอีก <laughs> เวอร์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  โอเคเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำนอนแหละ ทุกคน bye bye นะ ขอบคุณมากครับ bye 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 ถ้าเดี๋ยวอ่านเมนของเราฝันดีไปนอนไปนอนฝันดีฝันดี
많은 사람들이 지나갔지만 모두 나를 지나가기만 했던 이곳. But where
bye bye ครับทุกคน bye bye
Who are you?
ฝันดีครับฝันดีครับ
감출 수 없는 기분.